คุณน้องมีรถมาหรือเปล่าไม่มีข้ามรถ อ่ะข้ามถนนได้ค่ะผู้ผิด โอ้ อืมเด็กๆข้ามถนนต้องดูรถด้วยนะครับ อืม อืมอืม อืม อะไรเหรอจ๊ะ อืมอ่าไปจับคุณโต้นะคุณโต้เข้าบ้านคนอื่นเขานะ อืมโอ้ โอเค ไปค่ะหนุนพี่โตถึงไหนแล้ว โอ้น้องวิ่งทันพี่โตเปล่านะ นะนะ แม่โตกลับบ้านด้านนู้นครับ อืมบ้านอยู่ด้านไหน อ่า เออโตบ้านอยู่ด้านนู้น โตมาบอกโตมา โตมา อืม
One, two, one, two, one, two.
อ้าวอ่ากลับบ้าน
นี่
อืมน่าบอกคุณโตกลับบ้านไปโอ้กลับบ้านแล้วโตพากลับบ้านแล้ว อืม อ่าลองดูรถด้วยนะ น้องมา อืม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  ลุย ลุย
อะไร
ฮะคุณน้องปีนได้ด้วยเหรอคะ อืมดูคุณโต้เนี่ย โอ้
นี่คือสีเขียวเลยสีดอกมาเลย
อืม
ใช้สีดอกว่าเลยเลย เอาสีดอกกินน้ำนะ
อืมอืมเจาะเจาะนะ
ใช้สีดอกนะ เฮ้ยนี่รู้รู้ไปแล้ว
อืมอืมรถมาแล้วนะคุณโต้ โอ้โห
ไม่มีรถแล้ว
โอ้โอ้คุณโต้จะไหวหรือเปล่านะ อืมคุณคุณโต้ไม่ไหวเหรอคุณโต้เดินลงได้หรือเปล่า
ไม่ไหว
อืม น้องต้องช่วยคุณโต้หรือเปล่านะคุณโต้จะก้าวลงไหวหรือเปล่านะ
งานจะ
อ่าอ่ามาอ่าน้องปล่อยเดี๋ยวคุณโต้เดินเอง อืมเดี๋ยวโต้เดินเองครับเออโอ้โอ้โอ้อ่ะน้องปล่อยนะ <laughs>